ปลาทองท่องนิยาย
บทที่10ศักดิ์ศรีของเซี่ยวหวานเหยาถูกเหยียบย่ำไม่เหลือดีตั้งแต่สกุลเซียส่งให้นางออกเรือนอย่างลับๆกับขุนนางกักขะที่นางจดจำไม่ได้แม้แต่ชื่อคนผู้นั้นเหมือนถูกสั่งให้ทรมานนางจากนั้นก็ขับไล่นางไปยังหอนางโรมโดยไม่รู้ว่าที่แห่งนั้นหล่อหลอมให้คุณหนูที่เคยมองใต้ล่าอย่างบริสุทธิ์ถูกย้อมไปด้วยโลหิตและความโสมมเซียหวานเหยาถูกกระทำจนไม่เหลือความรู้สึกอันใดเมื่อเกิดมาในชาตินี้สิ่งเดียวที่นางต้องการก็คือความวิบัติของผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดแน่นอนว่ารวมไปถึงเหยียนกว้างที่อยู่ตรงหน้าด้วย เพียงแค่นี้ก็เดาได้แล้วหรือน้องหญิงใหญ่ปราดเปรื่องยิ่งนัก เหยียนกว้างพิจารณาเซียนหวานเหยายังสนใจทว่าเพราะมีเปลวเพลิงขวางกั้นทำให้เขาไม่สามารถสบตานางได้ชัดเจนถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่แปลกใจว่าทำไมลูกพี่ลูกน้องตรงหน้าถึงได้รับเทียบเชิญจากวังหลวงก็สตรีที่มีจริตจักร้านน่าชมเพียงนี้องค์ชายรองจะทนทานได้อย่างไรมองอย่างไรก็ไม่เหมือนคุณหนูในห้องหอที่อยู่แต่ในเรือนหลังมา16 ปีกับคลับคล้ายคลับคานางรมชั้นสูงในตอกเริงรมมากกว่า ในรุ่นนี้ผู้ที่ไปมาหาสู่กับบ้านสกุลเซียมีไม่มากส่วนใหญ่ก็มาเยือนกันครบถ้วนแล้วเวลานี้หากท่านไม่ใช่พี่ใหญ่เหยียนก็ต้องเป็นพี่ใหญ่ของข้าแล้ว น้องหญิงมีอารมณ์ขันยิ่งเปลวเพลิงวูบไหวกบเกลื่อนลอยแล้วในดวงตาของเซียหวานเหยาเซียหวานอันรีบขยำผืนผ้าใส่กระถางพี่ชายใหญ่รบกวนท่านเผาผ้าแทนข้าด้วยข้าต้องไปดูเย่เอ๋อก่อน ในพริบตาที่เซียหวานอันลุกพรวดลมพันพัดเปลี่ยนเซียหวานเหยาขยับหลบมองปัดไปทางเซียหวานเอินที่พยักหน้าให้อย่างเงียบๆปลายหมวกของเซียหวานอันปัดเข้าไปในกองไฟอารามตกใจทำให้เขาเผลอชนกับตะเกียงเซียหวานเหยาเคลื่อนตัวหนีแต่กลับชนเข้ากับแผนอกของเหยียนกว้างแทนดวงตาของหญิงสาวขุ่นมัวนางเค้นเสียงในลำคอก่อนจะหมุนหลบทว่าหมวกของนางก็ติดไฟแล้วเช่นกันคนผู้นี้ตั้งใจขวางนางไม่ให้หลบไฟทันไม่ว่าชาตินี้หรือชาติใดเหยียนกว้างก็ดูท่าว่าไม่อยากตายดี ไฟไหม้ไฟไหม้คุณชายรองไฟไหม้แล้ว รีบรีบรีบเอาน้ำมาดับเร็วข้าร้อนร้อนยิ่งบ่าวรับใช้ที่อยู่ใกล้รีบร้อนยิ่งพวกเขาดึงหมวกของเซี่ยวหวานอันออกมาเหยียบซ้ำให้ไฟดับแต่คนยิ่งมากยิ่งวุ่นวายไม่นานก็เกิดเสียงเอตโลไปทั่วทั้งลานพิธีบางคนพึมพำว่าอาถรรพ์บางก็เป็นบอกว่าโชคร้ายของสกุลเซียที่ไหนท่านผู้เฒ่าโกรธกริ้วแต่เซียหวานเหยาแน่ใจว่าเซียหวานอันมีแผนทั้งเหยียนกว้างยังรู้เห็นเป็นใจพวกเขาต้องการสิ่งใดกันก็คงอยากให้ผู้คนที่ตั้งใจมาชมความอับอายของเซียหวานเย่ได้เห็นสภาพไม่น่าชมของนางแทนผู้อื่นพาตนเองเข้าไปแทนที่นางแล้วเกี่ยวอันใดกันเล่าช่างเป็นลูกเต่าหัวหดที่คิดว่าเก่งกล้าไม่กล้าแก้แค้นผู้ลงมือแต่กลับสาดเพลิงโทสะใส่นางเซียหวานเหยาไม่รอให้ใครทำลายภาพลักษณ์นางถอดหมวกออกแล้วใช้มือดับทันที น้องหญิง ชุดเจ้า เมื่อเห็นว่าไฟที่หมวกของดารุณีน้อยตรงหน้าดับไปแล้ว เหยียนกว้างก็แซงถอย เท้าเผลอเตะโดนกระถางจนสะเก็ดไฟกระเด็นไปโดนปลายกระโปรงของเสี่ยวหวานเหยาทันที แค่สะเก็ดไฟเท่านั้นเอง พี่ใหญ่เหยียนไม่ต้องเป็นกังวล ตลอดชีวิตมีสิ่งไหนที่เซียหวานเหยาไม่เคยเจอมาบ้าง ก็แค่ลูกไม้ตื้นๆของบุรุษที่คิดจะให้นางตกใจจากเปลวเพลิง นับเป็นกระไร รอบข้างนี้ไม่มีถังน้ำแต่มีกองดินที่บ่าวขุดมาเพื่อใช้ถมดินในลานหน้าจวน ให้เรียบเป็นผืนเดียวกัน เซียหวานเหยาเดินเข้าไปใกล้ แล้วใช้ดินกลบปลายชุด ที่เพิ่งเริ่มติดไฟจนเพลิงมอดไปทันที นางหันไปมองเซียหวานเอินที่ขยับไปเผาผ้าแทน จากนั้นจึงเลื่อนสายตาไปหาชีจือหง ซึ่งมีสายตาไม่ชอบใจ แต่คนที่ก่อความวุ่นวายจนผู้คนตระหนกยามนี้หาใช่นางไม่ เป็นหลานชายคนรองที่ไม่เจียมตนต่างหาก เซียหวานเหยาไม่สนใจใคร นางค้อมกายให้เหยียนกว้าง ที่มีท่าทีคล้ายต้องการช่วยเหลือ โดยที่ในใจลอบเย้ยหยัน หากเป็นคนทั่วไปคงมองไม่เห็นลูกเล่นของบุรุษตรงหน้า แต่จะมีเรื่องบังเอิญใดพอดิบพอดีเพียงนี้ แม้แต่เหยียนกว้างเข้ามาใกล้กระถางไฟ หมากตานี้ของสกุลเหยียนก็เริ่มขยับแล้ว น่าเสียดายตราบที่ยังเดินไม่จบกระดาน ก็ไม่เรียกว่าเป็นผู้ชนะไม่ใช่หรือ รบกวนพี่ใหญ่เหยียน ช่วยเผาผ้าแทนข้ากับพี่ชายรองสักครู่ได้หรือไม่เจ้าคะ พวกเราน่าจะต้องกลับไปเปลี่ยนชุดก่อน แม้ปลายชุดของเซียวเวียนเหยาจะมีคราบดินและรอยไหม้แต่ท่วงท่าของนางกลับเปลี่ยนไปด้วยเสน่ห์ของสตรี เหยียนกว้างพยายามค้นหาอารมณ์ที่ซุกซ่อนอยู่ในดวงตาคู่งาม ถึงอย่างนั้นเขาก็กลับไม่พบความตระหนกมาสักนิดเดียว เป็นไปไม่ได้ ขนาดเซียหวานอันยังตกใจ แต่เซียหวานเหยากลับใครไม่คิดว่าการถูกไฟต้องอาภรณ์เป็นเรื่องใหญ่ ลำบากน้องหญิงแล้ว เซียหวานเหยาเหยียดยิ้ม โคงกายอย่างแช่มช้า ลำบากพี่ใหญ่เหยียนมากกว่าเจ้าค่ะ ลำบากเจ้าแล้ว ลำบากที่ต้องหาแผนการใหม่มาฉีกหน้าข้าต่อผู้คน หากเซียหวานเหยามีแก่ใจสังเกตความผิดปกติในจวน นางย่อมเห็นว่าเงาหลังคาเรือนใหญ่ผิดแผกกว่าทุกทีทว่าหญิงสาวไม่มีเวลาจะใส่ใจ ผู้คนรอบสังเกตก็ไม่คิดจะทักทายเช่นกัน คนผู้นั้น เหยียนกว้างขอรับ เป็นขุนนางขั้นสี่คอยติดต่อประสานงานระหว่างเมืองหลวงกับแดนเหนือ บุรุษในบทสนทนาฉีกผ้าเผาอีกไม่ถึงหนึ่งเคอก็เปลี่ยนให้ผู้อื่นมาจัดการแทน เขาเดินเร็วๆไปทางเรือนสามคล้ายต้องการ ไปดูว่าเซี่ยวหวานอันบาดเจ็บหรือไม่ แต่เมื่อมาถึงที่หมายกลับเดินผ่านไปหยุดอยู่หน้าเรือนรองแทน ดูมานะกับการจัดเซี่ยวหวานเหยายิ่ง จีถั่วเยาะ เสียติงขายกับเสียติงหวาย ที่ต้องการฮุบสมบัติของแม่ทัพเซียยังไม่บากบั่นถึงเพียงนี้ ถ้าเช่นนั้นข้าน้อยจะวางกำลังติดตามคนผู้นี้เพิ่มแล้วขอรับ ราชทายาทเพียงส่ายหน้า ไม่ต้อง จับตาดูเสี่ยวหวานอันดีกว่า คนผู้นี้เคยลงใต้ บางทีเราอาจจะได้ข้อมูลดีๆจากเขาก็เป็นได้ ขอรับ เหยียนกว้างหนักแน่นเกินไป จีถั่วไม่อยากแหวกหญ้าให้งูตื่น เซียนหวานอันคือหมากที่อ่อนแอ คนเช่นนี้จับไปทรมานเค้นข้อมูลเหมาะสมกว่าใคร แจ้งกับคุณหนูใหญ่ ข้าต้องการตัวเสี่ยวหวานอัน ผู้ติดตามคนสนิททำได้เพียงลอบกรอกตา แม้ปากจะตอบรับอย่างดุดัน ขอรับ เรื่องเท่านี้ทำเองก็ได้แท้ๆ เหตุใดต้องให้คุณหนูใหญ่จัดการด้วยเล่า ท่านจะชื่นชมหมากของคุณหนูใหญ่เกินไปแล้วกระมัง เสี่ยวหวานเหยาใช้เวลาเปลี่ยนชุดไม่นาน นางมองผ่านช่องทางระหว่างหน้าต่าง เห็นอาฝานกำลังสนทนากับบุรุษที่ยืนไพร่หลังอยู่ใต้เงาของต้นไม้ อย่างนอบน้อมก็รู้สึกแปลกใจ อาหนิงที่ในมือมีเสื้อผ้าชุดเก่าเอ่ยถาม คุณหนูให้จัดการกับอาภรณ์ชุดเดิมอย่างไรดีเจ้าคะ ในเมื่อผ้าต้องไฟแล้วก็เผาทิ้งทั้งหมดเถิด นางไม่แม้แต่จะปลายตามอง อย่างไรชุดเหล่านี้ก็สั่งซื้อมาเพื่อญาติๆอยู่แล้ว มีให้นางสวมทิ้งเหลือเฟือ เจ้าค่ะ ขณะที่เซียวหวานเหยาทิ้งกายลงบนตัง นางก็เห็นรอยน้ำเขียนเป็นอักษรบริเวณตำแหน่งที่สาวใช้นั่งอยู่เมื่อครู่ หญิงสาวหัวเราะเปรยลอยๆว่า ข้าควรจะรู้อยู่แล้วว่าท่านไม่ปล่อยให้ข้าคลาดสายตาหรอก นางเคยสงสัยการมีอยู่ของอาหนิง ตลอดมาสาวใช้นางนี้ปากไม่มาก หยิบจับสิ่งงานบ้านได้อย่างคล่องแคล่ว การเดินเหินก็เป็นแบบแผน ไม่คล้ายสาวใช้ที่อบรมในโจรสกุลเซีย ชาติก่อนเซี่ยวหวานเหยาถูกจับส่งไปเป็นบรรณาการให้ขุนนางปลายแถว นางจึงไม่ทราบว่าสาวใช้นางนี้มีจุดจบเช่นไร ไม่เหมือนกับอาฝานที่ถูกบั่นศีรษะพร้อมกับสกุลเซีย เซียวหวานเหยามองการเคลื่อนไหวของคนด้านนอกแล้ว ก็เคาะตังเบาๆ ที่แท้บ่าวนางนี้มาจากสกุลเหยียนหรอกหรือ คุณหนูใหญ่ เซียวหวานเหยามองคนที่ก้าวเข้ามาในห้องของนางอย่างถือวิสาสะ เขาอยู่ในชุดดำรัดรูปสีดำ ผ่านผ้าปกปิดใบหน้า เผยให้เห็นเพียงดวงตาสีนิลที่เต็มไปด้วยอำนาจชวนสะท้าน ทั้งที่แทบไม่มีสิ่งใดสามารถระบุตัวตน แต่บรรยากาศรอบกายคล้ายกับประกาศว่าข้าคือรัชทายาท ชวนกดดันและคล้ำคลาน ทั้งที่พบเขาหลายครั้ง แต่เซียนหวานเหยาก็ยังรู้สึกยากจะหายใจทุกที ถ้าท่านจะมาหาข้าอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องให้อันหนิงส่งข่าวไม่ใช่หรือ นางมองอักษรอันที่ค่อยๆเลือนลาง นามที่หมายถึงความสงบของเซียวหวานอัน ช่างให้ความรู้สึกตรงกันข้ามยิ่ง เห็นคุณหนูไม่รีบเร่ง เลยแวะมาดื่มน้ำชา เฮยอีลอบกรอกตาอยู่ข้างหลัง ราชทายาทพระองค์ว่างมากกระมัง เซียวหวานเหยาลินชาให้เขา ห้องของนางมีชุดน้ำชาหลายสิบ พอนางในอดีตชมชอบการทดลองรสชายิ่ง วิชานี้เป็นไม่กี่อย่างที่นางใช้ได้จนตาย น้ำชาที่ผ่านมือนางมีหลากรส บางครั้งก็ใส่ยาพิษให้ผู้ดื่มได้โดยที่พวกเขาไม่อาจรู้ตัว ต่อให้มีสีมีกลิ่น นางก็ยังใช้ชากลบจนผู้ดื่มไม่ทันระวังตัว ท่านไม่กลัวว่าข้าจะวางยาหรือ หญิงสาวเลิกคิ้ว เมื่อเห็นเขายกน้ำชาขึ้นจิบ โดยไม่สนใจจะตรวจสอบก่อน จีถั่วเพียงไหวไหล หากคุณหนูวางยาข้าก็หมายความว่าต้องการดับชีวิตคนในครอบครัวที่เพียรพยายามรักษา ข้าไม่คิดว่าคุณหนูใหญ่โง่งมเช่นนั้น ใช่ว่าชายหนุ่มไม่ระแวงผู้ใด แต่นางกับเขามีผลประโยชน์ร่วมกัน ยามนี้ต่อให้เซียวหวานเหยาคิดกำจัดเขา นางก็จะไม่ลงมือ ว่าแต่ คุณหนูคิดจะอยู่ในเรือนไปอีกนานแค่ไหน พิธีเคารพศพวันนี้ใกล้เสร็จสิ้นแล้วไม่ใช่หรือ ใบหน้าของเซียวหวานเหยาที่อยู่ใกล้กระถางเพลิงมานานยังอุ่นอยู่ เลือดฝาดจึงปรากฏบนผิวขาว ยิ่งทำให้ดูบอบบางและอ่อนโยนมากกว่าทุกที ตรงกันข้ามกับในตาเฉยชาที่ดูแข็งกร้าว โดยเฉพาะยามเมื่อนางทอดมองไปยังผู้ที่รออยู่หน้าเรือน พระองค์คิดว่าช่วงเวลาไหนที่คนสนใจจับตามองความเคลื่อนไหวของคนสกุลเสียมากที่สุด ย่อมต้องเป็นหลังพิธีเสร็จสิ้น ผู้คนทยอยกลับ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เรือนเปล่าของโจรสกุลเซีย จะเปิดต้อนรับคนสกุลเหยียนที่มากันอย่างคับคั่งใช่หรือไม่ แม้ว่าสะใภ้รองจะสกุลเหยียน แต่ความสำคัญของสตรีนางหนึ่งต่อครอบครัวไม่ได้มาก วันนี้ญาติฝั่งเหยียนเมิ่งเจินพร้อมหน้ากันย่อมเป็นเพราะเหยียนกว้าง หรือไม่ก็ เหยียนอี้ยง ไม่ทราบว่าพระองค์รู้จักบุรุษผู้นี้ขนาดไหน รัชทายาทหนุ่มดื่มชาหมดเป็นถ้วยที่สองแล้ว ผู้ติดตามยังอดรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ ปกติจีถัวเป็นคนเคร่งครัดเรื่องการกินมาก หากไม่ใช่สิ่งที่ชอบจริงๆ ย่อมไม่ลิ้มลองเป็นครั้งที่สอง รสมือของคุณหนูใหญ่เซียเลิศล้ำเพียงนี้เลยหรือ ขุนนางกรมพิธีการผู้หนึ่ง สกุลเหยียนไม่ได้มั่งคั่ง ไม่เช่นนั้นจะให้บุตรสาวแต่งกับเซียติงคายหรือ จีถั่วรู้ในสิ่งที่ควรรู้ เดิมเขาไม่เห็นสกุลเล็กๆอย่างสกุลเหยียนอยู่ในสายตา แต่พอเห็นการมีส่วนร่วมกับสกุลเซียของพวกเขา ก็ให้คนคอยจับตาดูมองมากขึ้น ถูกของพระองค์ เซียหวานเหยายกน้ำต้มมาเท รอให้ความร้อนพอเหมาะ จึงรินลงในกาน้ำชาที่เพิ่งเปลี่ยนใบใหม่ หลังจากล้างใบไปสองรอบ ก็เติมใบชาอีกนิด แล้วจึงปล่อยให้น้ำร้อนซึมซับรสชาติ แล้วเทรินให้คู่บทสนทนา เพียงแต่คนธรรมดาเช่นนี้ จึงจะหลอกสายตาผู้คนได้ ไม่สูงไม่ต่ำ ไม่โดดเด่น เป็นแค่สกุลทั่วไปที่หาง่ายเหมือนเม็ดทรายในน้ำ นางยกยิ้มหยัน เงยหน้ามองเขาอย่างอุกอาจ รัชทายาท หากหม่อมฉันจะบังอาจทูลขอให้พระองค์ลองตรวจสอบคดียักยอกทรัพย์ในท้องพระคลังดูเล่าเพคะ พระองค์สนใจหรือไม่ คนฟังจิบชาที่มีรสชาติเปลี่ยนไปเล็กน้อย ถึงอย่างนั้นก็ยังกลมกล่อม ฝาดนิดๆขมหน่อยๆชวนให้รู้สึกคล้ายสตรีตรงหน้าถึงหกส่วน คดีที่เซียติงข่ายกำลังสอบสวน ริมฝีปากของเซียหวานเหยาเผยรอยเยาะ สอบสวนหรือว่าหาทางรอด หากพระองค์ตรวจสอบแล้วย่อมเข้าใจความเชื่อมโยงทั้งหมด รวมทั้งเพราะเหตุใดพวกเขาจึงต้องการทำลายหม่อมฉัน ไม่จำเป็นต้องให้คนไปตรวจสอบ จีถั่วที่ฟังข่าวสารทุกเช้า ก็รวบรวมทุกอย่างเป็นผืนเดียวกันทันที เสียติงขายกับเยี่ยนอี้ยงยักยอกทรัพย์เพื่อหลีกหนีการลงทัณฑ์ จึงตั้งใจส่งเสี่ยวหวานเย่อภิเษกกับจีเคอร์แทนเจ้าอย่างนั้นหรือ ดวงตาของชายหนุ่มปรากฏรอยดูแคลน ช่างเป็นแผนการไม่เจียมตัวจริงๆ พวกเขาแซงไม่รู้หรือว่าคุณหนูใหญ่ได้รับเลือกเพราะเหตุใด เสี่ยวหวานเหยาไม่ได้แตกตื่นกับความสามารถของเขา จีถั่วแสดงออกว่าทราบความเคลื่อนไหวของผู้คนทั้งในและนอกเมืองหลวง ยิ่งทำให้นางวางใจว่าเป้าหมายของตนจะสำเร็จด้วยดี ฝั่งเส้นสุดท้ายต่อให้บางเพียงใด ผู้คนก็ยังต้องการยึด พวกเขาคงคิดว่าปิดหูปิดตาราชสำนักได้ เพียงแต่เพราะอะไรนั้น หม่อมฉันก็ไม่กล้าคาดเดาเพคะ มีกล้าคาดเดา หรือไม่กล้าพูดออกมากันแน่ คุณหนูใหญ่ไม่ต้องกังวลไป เรื่องที่สกุลจีนมีเกลือเป็นหนอนข้าทราบมานานแล้ว เพียงแต่แมลงไร้เกาะลึก หากต้องการกำจัดอาจต้องเฉือนลำต้นทิ้ง ทั้งหมดนี้คุณหนูทราบดีอยู่แล้วว่า ถึงได้ตัดสินใจแลกเปลี่ยนกับข้าไม่ใช่หรือ เดิมเซียนหวานเหยาไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเหยียนกว้าง แต่เมื่อจับหมากแต่ละตัววางบนช่องของตนเองกอบกับข่าวสารที่ได้รู้มาจากรัชทายาทนางก็ไม่อาจปิดตาตนเองได้อีกต่อไป เป็นพระอนุชาของฝ่าบาท โจหวนกง ปลายเล็บที่ได้รับการดูแลอย่างดี ครูดกับผิวต่างเสี่ยหวานเหยามองสบตาตนเองผ่านชาในถ้วย ขัดมันสีดำ นางรู้ว่าโจหวนกงจะก่อกบฏ แต่กว่าเขาจะเริ่มดำเนินการ เป็นตอนที่นางใกล้จะหมดลมหายใจแล้ว นางเคยคิดว่าเหยียนกว้าง อาจจะเป็นคนของจักรพรรดิหรือรัชทายาทเพราะผู้ที่ต้องการทำลายอำนาจของสกุลเซีย ควรจะเป็นผู้อยู่บนยอดผา ที่กังวลว่าแม่ทัพซึ่งมีทหารใต้อานัตมาก จะหันกลับมาชี้หอกแทงตนเอง แต่ถูกแล้ว ความแค้นใดไม่เท่าความแค้นของครอบครัว ความรังเกียจใดไม่เท่าความรังเกียจของครอบครัว หากโจหวนกงจะเดียดฉันสกุลจีจนต้องการล้มล้างราชบัลลังก์นั้นก็เข้าใจได้ บางทีแผนการนี้อาจดำเนินมาตั้งแต่ครั้งที่เขาช่วยชีวิตโจหว่างเมื่อหลายปีก่อน แต่ยิ่งเป็นคนผู้นี้กำแพงที่กั้นขวางจีถั่วก็ยิ่งสูงชันขึ้น นางยิ่งไม่แปลกใจที่เขาต้องใช้หมากลวงตา สลับตนกับองครักษ์สร้างข่าวลวงว่าราชทายาทเจ็บหนักไม่ได้สติ เพราะหากไม่ทำเช่นนี้เกรงว่าเขายังคงถูกคนลอบฆ่าจนยากจะตอบโต้ ปีนี้จีถั่วอายุ 24 โจหวนกงอายุ 42 ช่วงเวลาเตรียมการไม่เท่ากันนี้ทำให้ราชทายาทยากจะถมจนเต็ม แต่ต้องยื้อกระดานชะลอหมากของอีกฝ่ายเพื่อจับเรียง และซ่องสุมกำลังโต้กลับในคราวเดียว เซียวหวานเหยาจิบชา รสชาติขมฝาดที่ติดปลายลิ้น ไม่มากเท่าความขมขื่นในอก ตอบตามตรง หม่อมฉันเพิ่งเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเพราะเหตุใดพระองค์ถึงเลือกหม่อมฉัน เขารอกำลัง นางมีกำลังของสกุลจี้และสกุลเซีย การอภิเษกกับนางทำให้เขาย่นเวลาได้เกินครึ่งของชาติก่อน ขณะเดียวกันหากบิดามารดานางไม่สิ้นลม ทรัพย์สมบัติของสกุลเซียยังอยู่ ไม่มีใครนำไปใช้จ่ายหรือเป็นกำลังให้กับกบฏโจหวนกง รู้เช่นนี้แล้วยังจะหันหลังกลับอีกหรือไม่ เส้นทางของข้าไม่ได้ง่ายดาย นับตั้งแต่ถูกลอบสังหารจนเจียนตายก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าจะต้องนำเลือดคนทรยศมาล้างแผ่นดิน โจหว่างเชื่อมั่นใจตัวพระอนุชาจนถึงขั้นหลับหูหลับตา จีถั่วเคยเปรยเรื่องนี้กับพระองค์แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าเขาถูกลงโทษกักบริเวณในตำหนักแทน เท่านั้นเขาก็ทราบน้ำหนักในใจของบิดาว่ายังไม่เทียบเท่าผู้เป็นอา หากเขาก้าวผิดคงมีแต่เขาต้องจบชีวิต ในปีที่ข้าถือกำเนิด เสด็จแม่สิ้นลม เสด็จพ่อเชื่อว่าเป็นเพราะพระวรากายของพระนางอ่อนแอ แต่สตรีที่เกิดในสกุลนักรบอย่างสกุลหยาง หรือจะบอบบางเพียงนั้น ด้วยเหตุนี้สกุลหยางจึงต้องส่งคนมาแทน เพื่อตรวจสอบดูว่ามีผู้ใดอยู่เบื้องหลังการตายของพระนางหรือไม่ จีถั่วจิบชาเป็นถ้วยที่สี่ ความอบอุ่นไหลกรุ่นทั่วร่าง แต่ไม่อาจเทียบเท่าไฟแค้น ซึ่งผ่านหัวใจเขาจนไร้ซึ่งความรู้สึก ถึงตอนนี้คุณหนูใหญ่พอเข้าใจหรือไม่ว่า ยอดผาที่กำลังยืนอยู่สูงชันเพียงใด ไม้ไผ่ชงชาในมือของเซี่ยวหวานเหยาหล่นลงไปบนพื้น ตั้งแต่คำว่าเสด็จแม่สิ้นลม แล้วชาติก่อนนางเคยได้ยินมาบ้างว่าหยางอี้มินไม่ใช่พระชายาที่โจหวังแต่งตั้งแต่ว่าเรื่องในรั้วในวัง หากราชสำนักต้องการจะปิดบัง ชาวบ้านจะทราบได้อย่างไร ยิ่งผู้ที่มาแทนเป็นสตรีสกุลหยางเหมือนกัน ไม่นานข้อสงสัยต่างๆกระจางหายไปกับสายลม ขนาดหอนางลมที่มีข่าวสารสำคัญผ่านมือเสมอ ยังคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงเลย ราชทายาทหม่อมฉันไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเพคะ นางถดกายคุกเข่าลงบนพื้นเย็น ความตระหนกครอบคลุมทั่วทุกอนูผิวก้มหน้าขอให้เขาปราณีทว่าจีถัวกลับหัวเราะเบาๆอย่างไม่ใคร่สนใจ ข้าพูดพอเห็นว่าลงเรือลำเดียวกันแล้ว ทั้งดูเหมือนศัตรูของข้ากับเจ้าจะเป็นคนเดียวกัน ดังนั้นคุณหนูใหญ่อย่าได้กังวลไป ข้าไม่รีบตัดกำลังตนเองตั้งแต่ยังไม่ทันลงหมากอย่างแน่นอน แต่ขอให้คุณหนูจำเอาไว้อย่างหนึ่ง หากวันใดที่เจ้ามีใจเป็นอื่น ข้าก็พร้อมจะลงดาบบั่นคอเจ้าเช่นกัน เซียนหวานเหยากลั้นหายใจ เมื่อมือสากจับปลายคางของนาง บังคับให้เงยหน้าขึ้นสบตา ดวงตาของเขาเข้มคล้ำ ดูราวกับพร้อมดูดกลืนวิญญาณของนาง จนสูญสิ้นซึ่งตัวตน นางตัวสั่นเมื่อจีถัว ลากไหลไปตามลำคออย่างเย้าแย่ ก่อนความรู้สึกหวาดกลัวผสานกับความระแวงยิ่งกว่ายามมีดของเหยียนกว้างกรีดลงบนร่างเมื่อชาติก่อน นี่คือบุรุษที่อนาคตจะก้าวเข้าสู่จุดสูงสุด ผู้ที่ตัดสินใจใช้โลหิตทั้งแผ่นดิน ยามที่ปลายนิ้วของเขาแตะลงบนผิวเนื้อ นางรู้สึกราวกับวิญญาณกำลังหลุดลอย เหมือนชาติก่อนที่เผลอสบตาเขา ซึ่งยืนอยู่เหนือซากศพกองพะเนิน ในยามนั้นเซี่ยวหวันเหยาอยากจะวอนขอให้เขาแทงหัวใจทน แต่เขาเพียงลากเงาผ่านร่างนางไป ท้ายที่สุดนางก็หมดลมหายใจด้วยพิษบาดแผลที่ถูกทารุณ เขาก็คือปีศาจร้าย แต่นางก็เลือกจะขายวิญญาณให้ปีศาจตนนี้ ในเมื่อการเดินตามทางที่ถูกต้องมีอาจบรรลุเป้าหมายเช่นนั้นก็ขายวิญญาณให้กับมารจะเป็นไร ชุนชุน ไม่ว่าเจ้าจะก้าวเดินอย่างไร จะใช้เสน่ห์ยั่วยวนให้บุรุษมัวเมาขนาดไหน จงจำเอาไว้ว่าต่อให้เจ้าไม่บริสุทธิ์แล้ว ก็ไม่อาจหนีไปจากข้าได้ ไม่มีเสียงตอบรับจากเซียวหวานเหยา จีถั่วก็ไม่คิดจะรั้งอยู่ เมื่อนักบวชเริ่มบทสวดสุดท้าย เงาร่างของชายหนุ่มจางหายไปในพริบตา ทิ้งเอาไว้เพียงชาถ้วยที่ห้าซึ่งยังคงมีไอกรุ่นร้อนแผ่วจาง เป็นหลักฐานเดียวว่าเขาเคยมาเยือนเรือนของนาง คุณหนู อาหนิงตรงเข้ามาประคองเซียวหวานเหยาที่ยังคงตกอยู่ในภวังค์พริบตาที่เขาเคลื่อนมาข้างหน้านางไม่ทันแม้แต่จะป้องกันตัว นี่หรือคือฝีมือที่จีถั่วซุกซ่อนเอาไว้ คนผู้นี้กำลังเตือนนาง ว่าหากเขาจะสังหารนางก็ทำได้เพียงพริบตาเดียว ทั้งความลับของราชวงศ์นั้นก็มีไว้เพื่อเป็นเหตุผลในการลงดาบว่าหากนางทรยศเขานั่นเอง พรหมจรรย์ถือ เมื่อได้สติเซียนหวานเหยาก็ยิ้มหยัน คนอย่างข้านะหรือ จะต้องเอาตัวเข้าแลกเพื่อแก้แค้นเดรัจฉานเหล่านั้น พวกมันต่างหากที่จะต้องพัวพันกันจนตาย แต่นางก็ยอมรับว่าตนเผลอหวั่นไหวไปกับปีศาจที่ไม่ใยดีความบริสุทธิ์ของหญิงสาวเข้าเสียแล้ว คุณหนูได้เวลาไปเฝ้าไฟแล้วเจ้าค่ะ อาฝานเคาะประตูพร้อมเอ่ยเตือน ทุกค่ำคืนจะต้องมีบุตรสาวอยู่เฝ้าธูปและก็เทียนหน้าโลงศพ วันนี้เป็นเวรของเซี่ยวหวานเหยากับเซี่ยวหวานอันที่ขอทำแทนเซี่ยวหวานเย่ คนที่ได้ฟังเซียวหวานเหยาก็รู้แล้วว่าผู้อื่นตั้งใจจะลงมือกับนาง นับเป็นแผนสำรองหากแผนการจุดไฟให้ขายหน้าไม่ได้ผล เซียวหวานเหยาเอาตัวรอดจากการปองร้ายเมื่อครึ่งชั่วยามก่อนมาได้ก็จริง แต่หากนางไม่ทันระวัง ผลลัพธ์อาจเป็นการถูกไฟคลอกจนเปลือยกายต่อหน้าผู้คนได้ผ้าถูกเผาเป็นแค่เรื่องเล็ก หากไฟร้อนจัดอาจทำให้นางเกิดรอยแผลไฟลวก อาจจะนำมาสู่การถอนหมั้นที่นับว่าร่างกายไม่สมบูรณ์ ถึงตอนนั้นความเสื่อมเสียของเซี่ยวหวานเย่จะนับเป็นอะไรไปอำมหิตนัก มีเหยียนกว้างอยู่ตรงหน้า เสียติงขากับเสียติงหวาย นับเป็นแค่ลูกเต่าหัวหดที่เกรงว่าจะถูกสาวถึงตัว พี่เหยียนใหญ่ เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ได้เล่า เมื่อเงยหน้าขึ้นเซียวหวานเหยาก็สามารถตีหน้าใส่ซื่อให้กับเหยียนก้องได้ทันที ต่อให้เขาจะอยากจับผิดเพียงใด ก็ยากต่อกรกับนางที่มีประสบการณ์หลอกล่อผู้คนในหอนางรมมานานกว่า5 ปี เห็นว่าน้องหญิงยังไม่ออกมา เลยเกรงว่าเจ้าจะบาดเจ็บตรงไหนอีกหรือไม่ อ๋อ ที่แท้ก็อยากรู้ว่านางยังดี สมบูรณ์ดีหรือไม่ ข้าไม่เป็นอะไรเลยเจ้าค่ะ มาเปลี่ยนชุดแล้วก็ถือโอกาสพักเสียหน่อย อย่างไรวันนี้ก็ต้องอยู่เฝ้าไฟ แต่นั่งหย่อนใจได้ไม่เท่าไรก็เผลอหลับเสียได้ทำให้พี่ใหญ่เป็นห่วงแล้ว ในดวงตาของเซียวหวานเหยาไม่มีร่องรอยของคำโกหก เหยียนกว้างแม้ติดใจแต่ก็ไม่อาจพิสูจน์ เพียงแต่เดินกลับเรือนหน้าพร้อมกับหญิงสาวที่เปลี่ยนชุดใหม่เรียบร้อย ข้ากำลังให้คนไปตามน้องหญิงอยู่พอดี ในเรือนหน้าเรือบ่าวไพร่ประมาณ4-5 คน ต่างที่เมื่อคู่ใช้รับแขกถูกเก็บไปซ้อนอยู่อีกฟากหนึ่งถ้วยชามที่ลำเลียงออกมาก็ถูกยกกลับไปท้ายจวนเพื่อขัดล้างความสงบจึงกลับคืนสู่จวนสกุลเซียอีกครั้งเซียหวานเหยามองพี่ชายลูกพี่ลูกน้องด้วยความฉงน เหตุใดพี่ชายรองต้องตามหาตัวข้าด้วยเล่าเกรงว่าข้าจะไม่ยอมมาเฝ้าไฟกับท่านอย่างนั้นถือ แค่เป็นห่วงว่าเจ้าจะบาดเจ็บหรือไม่ก็เท่านั้น หญิงสาวเหลือบมองเหยียนกว้างเล็กน้อย พี่ใหญ่เหยียนก็แวะไปเยี่ยมข้าด้วยเหตุผลเดียวกันพวกท่านใจตรงกันจริงๆนะเจ้าคะแต่ข้าไม่เป็นอะไรมากหรอกพี่ชายรองมากกว่าลมพัดกระพือไฟขนาดนั้นถูกลวกตรงไหนหรือไม่ บุรุษที่ผ่านศึกมาแล้วอย่างข้าแผลเท่านี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่น้องหญิงต่างหากเจ้าเป็นคู่หมายขององค์ชายรองต้องระวังรักษาตัวให้ดี คำพูดคำจาของเซียหวานอันยามนี้ใครจะเต็มไปด้วยความเป็นห่วงแต่เซียหวานเหยาทราบดีว่าเป็นน้ำคำเคลือบยาพิษทั้งสิ้น โกรธที่ลงแรงแสดงละครถึงเพียงนั้นแต่ข้าไม่บาดเจ็บถือ เชิญกลืนโทสะลงท้องให้กระอักตายไปเลยขอบคุณพี่ชายรองที่เป็นห่วงหวานเหยาจะจดจำเอาไว้เจ้าค่ะ อ่ะจริงสิเมื่อครู่ข้าลองผสมชาตัวใหม่ไม่ทราบว่าพี่ใหญ่เหยียนกับพี่ชายรองจะช่วยชิมให้ข้าได้หรือไม่ อาหนิงที่ถือตะกร้าชุดชงชาของเซียหวานเหยาก็รีบยกไปวางบนตั่งทันทีห้องนี้เป็นห้องรับรองแขกแต่ยามนี้ถูกใช้เป็นที่พักพิงไฟของเวรเฝ้าธูปและเทียน ตัวห้องเล็กกว่าโถงกลางมีประตูกั้นมีหน้าต่าง3ทิศทางซึ่งยามนี้ล้วนถูกปิดเอาไว้ไม่ให้ลมหนาวพัดโชยเข้ามาในจวนทำลายความอบอุ่นของเตาไฟซึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง เมื่อครู่ข้ายังไม่ทันจุดธูปไหว้ในท่านผู้เฒ่าเลยอีกประเดี๋ยวจะตามไปชิมได้ยินจากอาอันว่าน้องหญิงชงชาได้ยอดเยี่ยมนัก นับเป็นโชคดีของข้าแล้ว เหยียนกว้างตั้งใจไม่จุดธูปเคารพผู้วายชนเพื่อจะได้มีเหตุผลเพียงพอสำหรับแผนสำรองอยากรู้นักว่าเจ้าจะหลีกหนีกลิ่นธูปราคะที่รุมตลอดคืนได้อย่างไร จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้วสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ